ทางหนังเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ขายความแบบ แบบเซ็กซี่อะไรอย่างนั้นนะครับในในเรื่องนี้ เพราะว่าสังเกตว่าหนัง จี ดี เอส จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยมีอะไรว่าวิวเท่าไหร่จะเป็นจะเน้นแบบเรื่องเลยเรื่องสนุกเลยแล้วก็ แล้วก็ ด้วยเนื้อเรื่องด้วยบทเนี่ยมันทำให้คนแบบอินไปได้ได้เต็มร้อยอยู่แล้วครับโดยที่ไม่ต้องแบบถอดเสื้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ต้องขายเรื่องตรงนั้น
ใช่ไม่ไม่มี
อย่างเวลาเราเล่นพีเรียดมาเยอะๆพี่โป๊ปมันจะมีฉากที่ต้องทำประมาณเนี้ย
อืม อืม
มีเคล็ดลับในการดูแล
ก็จริงๆก็ คือผมก็เป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างดูแลตัวเองมาตลอดแต่ก็ไม่ได้หนักมากไม่ได้แบบว่าถึงขนาดโอ้จริงจังต้องมีเทรนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำกลางๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันก็เลย อยู่ตัวประมาณนี้แต่ว่าก็ไม่ได้มีซิกแพคอะไรอย่างงี้มากมายอะไรเงี้ย
เห็นสมัยนั้นเมาส์กันว่ามีการไลฟ์การใช้
ใช่สมัยนั้น
สมัยบุพเพ
<laughs> สมัยสมัยบุพเพเขาก็มาว่ามันก็มีบางซีนเพราะว่าบางซีนเนี่ยไฟมันแรงมากอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ช่วยเพื่อให้ หนังมันดูเอ่อนิดนึง
ชัดขึ้นหน่อย
ให้ชัดขึ้นหน่อยแต่จริงๆอะมีอยู่แล้วมีชัด
อุ้ย
ชัด
อันนี้สิ่งเลยเหรอ
ไม่มีภาพประกอบ มีเยอะไหมคะ ไม่มีภาพประกอบค่ะ มีเยอะไหมคะ
<laughs> ก็พอได้พอได้อยู่กำลังแบบ
ส่งภาพ insert ให้หน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ก็นั่นแหละแต่ตอนนี้คือเอาจริงๆนะไม่ไหวแล้ว
พี่ป๊อปอย่างก็ หมายความว่าร่างกายมันไม่ฟิตไม่ไหวอย่างเงี้ย
ไม่หมายถึงว่า มันเหนื่อยนะ จริงๆฟิตฟิตอยู่แต่ว่าจะทำให้เป็นเหมือนแบบ
เป็นลอน
เมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วยากยากยากมากบอกให้เลยยาก เพราะเพราะว่าเราเหนื่อยอะ
หรือว่าตอนนี้แบบว่าแบบว่าจ้ำม่ำหนุบหนุบหนับหนับอย่างนี้เหรอ
ไม่จำม่ำหรอกแต่ก็มันก็คือไม่ไม่ได้ลีนขนาดตอนบุพเพละ
ๆอ่าก็คือ
ไม่ไม่ขนาดนั้นประมาณนั้น
หรือว่าเราจะมาสายหญิงนะอินเทรนด์
ก็สายแบบ น่ารักน่ารัก
อ่า
ดีกว่า
หนุบหนับเนาะหนุบหนับ
<laughs> ใช่หนุบหนับดีกว่าหนุบหนับ
พี่ป๊อปแสดงว่าเวอร์ชันของภาพยนตร์เนี่ยคือพี่ป๊อปไม่ต้องฟิตหุ่นไม่ต้องอะไรเหมือนตอนเล่นหนัง
อือฮึ ออฟฟิศก็คือเราก็คือดูแลตัวเองเหมือนเดิมเลยแต่แค่ว่ามันไม่มีถอดเสื้อแค่นั้นเองไม่ไม่มีซีนแบบ
อ๋อ
ว่าบิวอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออเออก็คือดูแลเพื่อเรื่องของสุขภาพในสุขภาพ
ถูกต้องแล้วก็ให้เรายังคงแบบ เอ่อโอเคดูดีหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบ อ้วนหรือว่าดูแล้วแบบฉุหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากเรื่องบุพเพอ่ะหนังมีและละครก็คือพรหมลิขิตใช่ไหมคะ
พรหมลิขิตเหรอครับตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะได้สักเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
จากที่ถ่ายก็ ถ่ายยากค่อนข้างยากแล้วก็ มีรายละเอียดเยอะแยะเพราะว่าเราก็ต้องทำให้ดี เหมือนภาคหนึ่งแล้วก็หรืออาจจะต้องดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยค่อนข้างที่จะถ่ายทำละเอียดมากอืมพี่นายก็ตั้งใจทำแล้วก็ แต่ก็สนุกดีนะครับไปไปแล้วก็เหมือนแบบไป ไปหาพี่น้องอ่ะแบบสนุกดีในกองอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เราการถ่ายทำเส้นเรื่องอะไรมันมันเปลี่ยนไปไหมคะ
มุมมอง
เปลี่ยนค่อนค่อนคือเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ พุตานกับ ฤทธิ์เนี่ยมหาฤทธิ์เนี่ยก็หมื่นฤทธิ์เนี่ยก็คือค่อนข้างจะไม่เหมือนพี่หมื่นในการะเกดเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะก็เป็นอีกเป็นอีกแบบหนึ่งเลยแต่ก็คือเป็นเรื่องของพรหมลิขิตเหมือนกันในในในเส้นเรื่องนะฮะแต่เรื่องของการเข้าพระนางเนี่ยค่อนข้างต่างค่อนข้างต่างอืม
สี่ตัวละครใช่ไหมคะ
ใช่
สับสนหรือว่าแบบยากง่ายแต่
ไม่สับสนแต่ว่ายากเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่า ค่อนข้างจะ แตกต่างแหละ ฤทธิ์กับเรืองเนี่ยที่ผมเล่นก็ค่อนข้างแตกต่างส่วนพี่หมื่นเนี่ยไม่ต้องอะไรมากพี่หมื่นนี่คือมันเหมือนแบบ มันเข้าใจอยู่แล้ว
ในสายเลือดเรา
อ่ามันมันเข้าเข้าใจอยู่แล้วเวลาเล่นอะไรเงี้ย
มันมีสมมติว่าวันหนึ่งไปถ่ายอะค่ะต้องต้องเข้ากี่ตัวคะหรือว่าเฉพาะวันนี้ก็จะเป็นแค่ฤทธิ์หรือวันนี้จะเป็นแค่
ครับ ใช่ไม่ไม่แน่เลยบางทีก็เข้าตัวเดียวบางทีก็เข้าสามตัวบางทีก็เข้าสองตัวอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
แต่ไม่ไม่มีแบบว่าจำสลับเบอร์
ไม่ไม่เคยจำสลับแต่ก็ค่อนข้างที่จะยากตรงที่เวลาเข้ากับ เข้ากับพ่อกับแม่เนี่ยแหละยากเพราะหน้าเป็นเบลไง บางทีหน้าเป็นเบลแล้วเราเป็นแม่เราไอ้ตรงนี้ยากมากต้องแบบสมาธิสูงมาก
อ๋อ
คือแบบ
อ่า
โคตรยากเลยอะไม่ค่อยอยากมีฉากนี้เท่าไหร่ <laughs> เคยไหมเราเล่นกับเบลมาแบบตาเยิ้มตลอดอะแล้วแบบมาเล่นอันนี้แล้วแบบ
ลักษณะไหนคะตาเยิ้มเนี่ย
เขาเป็นแม่
ใช่ไหม
เขาเป็นแม่แล้วมันจะอีก
แม่แล้วแบบไม่ได้เลยแค่แค่ยิ้มแบบปลื้มแม่แบบว่าเออแม่เราเก่งเนอะก็ไม่ได้ใช่ไหมมันยาก
คือหลุดหลุดนิดนึงไม่ได้เลย
ไม่ได้แววตาหรือข้างในต้องเป็นแม่จริงๆแบบโหต้องร้อยร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์สมาธิอะ
แสดงว่ามันยากยากกว่าเวอร์ชันแรกมากๆภาคแรก
ยากเฉพาะฉากแบบนี้แหละฮะแต่ว่าฉากอื่นฉากเข้ากับพุตานนางเอกไม่ก็ไม่ยากก็สนุกดีหรือแบบเข้ากับเพื่อนๆในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปกติ
ด้วยความจริงๆพอถ่ายไปแล้วได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันหายความคาดคะแนนความคาดหวังของคนอ่ะความกังวลมันหายไปไหมหรือว่ามันยิ่ง
อืม อืม
เออ
กดดัน เออเพราะหลายคนก็
คือเป็นคนไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมเอาจริงๆบางเรื่องนะตั้งแต่ถ่ายมาตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยเรื่องนี้ดังแน่นอน <laughs> แปลก <laughs> อะไรป่ะบางเรื่องนะแบบแปลกดังชิบเป่งเลยเป็นอย่างนี้เลยผมอะผมก็เลยไม่ค่อยเชื่อตัวเองเท่าไหร่
งั้นต่อไปนี้ก็เดาไปก่อนว่าแปลกทุกเรื่อง
<laughs> มันจะเป็นความรู้สึกจริงๆข้างในอะซึ่งหลอกกันไม่ได้
ย้อนกลับไปเรื่องที่มองตาเบลอะไรที่ทำให้เรามองว่าเขาเป็นแม่ไม่ได้
อืม เอ่อมองได้ตอนเข้าฉากอะมองได้แต่ว่าเวลาซ้อมเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีนิดนึงว่า ว่าเพราะเราเล่นมาเยอะไงเราเล่นกับเขามาต้องสองปีใช่ไหมฮะแล้วมาต่ออีกเรื่องหนึ่งก็เล่นกับเขาอีกแล้วมาต่อเรื่องนี้ก็เล่นกันอีกครึ่งหกปีเพราะฉะนั้นจะมองเป็นแม่นี่มันยากมากนะ
อืม
คือยากจริงๆก็ไม่ค่อยมีซีนพวกนี้หรอก
หรือไม่บอกให้เขา หรือไม่บอกให้เขาทำตัวเป็นแม่มะ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกคือก็บอกแต่งให้แก่หน่อยได้ไหมใช่ไหมคือเขาไม่ได้อ่ะคือแบบหนูต้องสวย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
คุณแม่ยังสาว
ผู้กำกับผู้กำกับก็แบบไม่ได้แม่ยังสวยอยู่คือแม่ยังแบบฟิตเนสอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคือแบบตลกอ่ะ
ก็คือปีหน้าได้ดูแน่นอน
<laughs> ปีหน้าได้ดูครับได้ดูครับคิดว่าได้ดูนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เร่งถ่ายกันอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ